สาเหตุ เขต เลิกนุ่น พระเอกชื่อดังที่อยู่ในวงการมามากกว่า ยี่สิบ ปี สำหรับเขตฐานทัพ มีผลงานให้ติดตามอย่างมากมาย และเรื่องความรักก็เช่นกันที่ใครก็ต่างรู้จักว่า เขตฐานทัพเคยคบกับนางเอกดัง นุ่นวรนุช มานานกว่า เจ็ด ปี ล่าสุดในรายการ Club Friday Show ทางช่อง จี เอ็ม เอ็ม ยี่สิบห้า เจ้าตัวก็ได้มาเปิดใจครั้งแรก โดยเล่าว่าเมื่อก่อนช่วงที่คบกับนางเอกคนดังนั้น ต้องปิดเป็นความลับ เพราะมันเป็นเรื่องเซนซิทีฟมากจนกระทั่งคบกัน เจ็ด ปี อันเป็นต้องเลิกรา เพราะมาจากตัวเองล้วนๆ ทำให้เสียศูนย์ไปกว่า สาม ปี จนกระทั่งมาเจอกับแนททักษยา เรามาฟังบทสัมภาษณ์เพิ่มเติมของเขตฐานทัพกันค่ะ ใครเป็นคนขอยุติความสัมพันธ์ อีกฝั่งหนึ่ง เพราะว่าจริงๆแล้วมันเป็นพฤติกรรมของผมด้วย คือช่วงนั้นก็เป็นช่วงที่พีคในชีวิต ติดเพื่อน ติดเที่ยว ชื่อเสียง ตอนนั้นมีทุกอย่าง แต่ว่าทั้งนี้ทั้งนั้นมันมีรายละเอียดปลีกย่อยอะไรหลายๆอย่าง แต่ว่าทั้งหมดทั้งหลายทั้งปวงผมยอมรับว่ามันเป็นเพราะผม ผมยังไม่ดีพอณช่วงเวลานั้น พอเป็นคนดังทั้งคู่ ตอนรักก็ยาก เลิกกันยิ่งยากกว่า ยากยิ่งกว่า ตอนนั้นมันรอบหลายด้านเลยครับ ไม่ว่าจะเป็นผลกระทบกับงาน ชีวิตส่วนตัว คนรอบข้าง กระแสข่าว รวมไปถึงคุณแม่ผมก็ไม่แฮปปี้ เพราะคุณแม่ผมก็ค่อนข้างจะเอ็นดูพอสมควร ก็กลายเป็นเหมือนกับศึกรอบด้าน ชีวิตก็เป๋ไปเลย เป๋ไปเป็นปีๆเหมือนกัน คำว่ามีผลกระทบกับงานมันเกิดอะไรขึ้น มันก็มีกระแสในด้านลบออกมา เพราะจริงๆช่วงนั้นเป็นช่วงที่มีข่าวออกมา ผมก็ค่อนข้างติดลบอยู่แล้ว ด้วยความเป็นผู้ชาย และด้วยคาแรคเตอร์ของผม ถ้าใครรู้จักผมจริง ผมก็เป็นคนหนึ่งที่มีข่าวประมาณนี้พอสมควร และผมก็ไม่เคยพูดอะไร และก็ไม่แก้ตัว เพราะผมไม่รู้ว่าจะแก้ตัวอะไร ผมโกหกไม่เป็น ผมชอบพูดความจริง วันนี้ถ้าไม่ผ่านมาเป็นสิบปี ถ้าเกิดไม่พูด ผมก็คงไม่พูด เป็นครั้งแรกที่พูดถึงเรื่องนี้ มันมีเหตุการณ์อะไรไหม หรือว่าตื่นมาเราก็รู้สึกได้เอง มันตื่นมาแล้วรู้สึกเองครับ อย่างที่บอกมันกดดัน ทั้งตัวเอง ทั้งคุณแม่ ทุกอย่าง สิ่งแวดล้อมรอบตัว ไปหมดเลย แต่มันจำเป็นต้องทำให้ตัวเองฟื้นมาให้ได้ ถึงเวลาแล้ว